อุ้ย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 
จ้ะ มาจากไหนนี่
อุ้ยมาจากไหน
เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณกลัวเฮ้ย
บ่อบุญกลัวไหมลูก น้องลุงฟ้า
เดี๋ยวเพชรถอยจั่ว
ลุงฟ้ามาเล่นด้วยแล้ว ใช่ลุงฟ้าไหม
เออลุงฟ้าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอ๊ะบ่อบุญอย่าร้องลูก ไม่มีอะไรน่าตกใจเจอกันทุกวัน ผ่านหน้าบ้านกัน <laughs> เอาลุงฟ้ามาเยี่ยมลงมาจากไหนนครงงมากเลย เข้ามาจากไหน ลองลุงฟ้าเดินมายังไง มาตามกลิ่นแน่ๆเลยแม่แม่จ๋า <laughs> โอ้ยบ่อบุญตัวจะเท่าแล้วนี่ ใครว่าบ่อบุญตัวเล็ก โอ้ ได้เพื่อนใหม่
ทำคลิปเลย ทำเป็นคลิปเลยนี่
ไหนน้องดวงใจอยู่ไหนทำไมไม่เอาดวงใจมาด้วยลูก ฮะ
เออ
วันนี้ลุงฟ้าบอกว่าอยากมาเล่นกับบอบุญ เดินมาจากไหนน้องควานงงมากเลยนะคะเพิ่งอาบน้ำมาเลยแม่แม่ตัวดำปีเลย ลงฝูงมา ลงฝูงมาหรือเปล่านี่ ลงฝูงมา โอ้ดีใจนะดีใจ บ่อบุญบ่อเพชรดีใจใหญ่เลย <laughs> ไปถ่ายข้างหน้าก่อน
อ่าบอกบุญไม่กลัวแล้ว
บุญไม่กลัวแล้วบ่ลูก น้องไม่เห็นหน้ากลัวตรงไหนเลย ว่าตัวจะเท่ากันแล้ว อีกนิดนึง
เออรักเออรักน้องดีว่าบอกบอกก็อ้อนน้องดีเลยนะ การเขามีเคยมีลูก เยอะใจนะ
ใครอันนี้สวัสดีแม่สุค่ะ พี่ลุงฟ้า พี่ลุงฟ้า พี่ลุงฟ้าหลุดมาจากไหนไม่รู้นะคะตกอ่าเซอร์ไพรส์มากนะคะ มาหาบ่อบุญค่ะ เดินมาเลย เดินมาเล่นด้วย เคยแอบไปกินกล้วยบ่อยๆ <laughs> จะบอกว่าเวลาผ่านบ้านเรา จะเดินเข้ามานะคะ แม่แม่จ๋าเคยได้กินกล้วยนะคะ เคยได้กินกล้วยตั้งแต่สมัย สมัยน้องบ่อบุญได้ไม่กี่เดือน เคยเข้ามาบ้านแล้วได้กินกล้วย เวลาได้ผ่านก็จะเข้ามา คุย คุยใหญ่เลย คุยกันใหญ่เลย หนูว่าหนูอยากมีพี่จังเลย <laughs> หนูได้มีมีเพื่อนแล้วก็ไม่สนใจแม่แล้วนะบ่อบุญ
เดี๋ยวเพชรเขาจะนะ
ไปอยู่กับน้อง ลุงฟ้าไปบ่อบุญ ไปอยู่บ้านนู้นเลย
ดวงใจ กลับถูกไหมนี่แม่อยู่ไหนนี่
<laughs> ลุงฟ้า อาจจะเพิ่งอาบน้ำมานะคะตัวดำเมี่ยมเลย สงสัย ดูนะคะดูส่วนสูง สวัสดีทุกท่านนะคะ เจ้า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 
บุญติดแล้วตอนนี้ ไปนู่นไป
บุญเหอเพื่อนใหม่
หักต้นไม้ลงตาด้วยไป
ไปลุงฟ้าไปด้วย <laughs> วันนี้เป็นพี่เลี้ยงบอบุญหนึ่งวันนะคะพี่ลุงฟ้าโอ้โห
ไปไป
มาเป็นพี่เลี้ยงบอบุญหนึ่งวัน
บุญ
Hello Nis how is going
ไปไป
สบายดีไหม So lovely <laughs>
มาแล้ว มาแล้ว
เจ้าของมาแล้ว ได้ยินเสียง นาลวนแล้วนะคะ
โอ้โหแบบอะไรหรือตกใจมากเลย เดินมาเฉยเลย
เจ้าของมาตามตัวแล้วเจ้าของมาตามตัวแล้วพี่ลุงฟ้า <laughs> เจ้าของมาตามตัวแล้ว <laughs>
เพื่อนมาโผล่โมกันนะเออโมยังจะน่าเยอะ นี่นะ
เจ้าของมาเรียกแล้ว
ไป
<laughs> เจ้าของมาตามตัวแล้วบอกบุเอ้ยลุงฟ้าพี่ลุงฟ้า
งายาวมากเลย
โอ้ยเกาะติดเลยนะบอกบุญ <laughs>
ดูได้ครึ่ง ได้ครึ่งเอว
พี่ลุงบอสวัสดีแม่รัฐค่ะ พี่ลุงนะคะ
ดูเวทเท่าเท่าแม่บ่อเพชรแล้วเนี่ย <laughs> โตเท่าแม่บ่อเพชรแล้ว
พี่ลุงพี่ลุง
มา มาครับ มา
ไปมาบุญไปกับเขาลูกไป <laughs> เงาเลย
มา
อาพี่รุ่งฟ้าไปแล้ว อาบ่บุญ
ไม่เป็นไรรัดไป
ดูก็
บุญเดินไปเลยลูก
อย่า
เป็นไรเลยไปเล่นด้วยกันไป
ไปลงน้ำมูลไป
ไป ไป เขาไปลงแล้วหรือเปล่านั้น
เราจะลงเอาขึ้นมาแล้ว
เขาลงจนเขาขึ้นมาแล้ว
เออไปเฉยเลยจูงไปเฉยเลย เออ
เอ็นดูสงสารบ่อบุญ สวัสดีคุณแม่สมพิษค่ะ ไว้เจอกันใหม่ <laughs>